สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเจอกับปิวกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะปิวจะพาไปทำมาม่าบอมกันนะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้าว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง ไปเลยจ้า จากที่เรารอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาหมูเด้งนะคะ อันนี้เราซื้อที่โลตัสนะ เราก็จะมาใส่ในถ้วย ทำให้เป็นรูปถ้วยแบบนี้กันเลยจ้า ได้หมูที่เป็นรูปถ้วยแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ไปต้มมาม่ากันเลยจ้า ใช้เป็นน้ำนะมาม่าต้มยำรสน้ำข้นนะคะ แบบนี้ ใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้ก็คือจะเป็นมาม่าที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ และพักไว้ก่อนนะคะ มาพักไว้ในหมูแบบนี้เลยนะจ๊ะ เอาใส่ไว้แล้วเราก็ปิดปากด้วยหมูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นหมูที่เราได้ทำการปิดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดือดนะคะ เราก็ตักน้ำใส่ลงในหมูของเราแบบนี้เลยนะคะ เราจะทำแบบนี้แล้วก็เทลงในหม้อ 3 ครั้งนะคะ เพื่ออย่าให้หมูมันติด อันนี้ของเรา ติดหมูของเรานะคะ ทำแบบนี้เททิ้ง 3 รอบนะคะ <laughs> รู้สึกว่า 3 รอบมันจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะคะ โอเค เราทำแล้วก็เราเท โอ้ย ลงไปแบบนี้เลยจ้า แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะจ๊ะ รอให้หมูสุกด้วย เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ พอเริ่มเดือดนะ เราก็พลิกด้านเลยจ้า พอเริ่มสุกแล้วเราก็พลิกด้านกลับด้านกันเลย ให้สุกเท่าๆกัน เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนใส่ถ้วยเลยจ้า ก็เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ เราก็ลุกยกขึ้นเลยนะจ๊ะ ใส่ถ้วยพักไว้เลยจ้า เราก็จะได้หมูเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ซึ่งต่างจากตอนแรกมาก อันนี้ก็คือหมูแตกนะจ๊ะ หมูแตก ดูสภาพนะคะ อันนี้คือครั้งแรก อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกันเลยจ้า นี่นะคะ เราก็เอาน้ำที่เราต้มหมูนะคะ มาใส่ไว้ในถ้วยแบบนี้ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยจ้า เราเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำเยอะนะ เดี๋ยวมันจะจืด เราก็เลยต้องตวงแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็คนมันเลยจ้ะ ชิมรสชาติโอเคแล้วเราก็ใส่ใน โอ้ยร้อน ใส่ในนี่ของเรากันเลยจ้า เดี๋ยวตกแต่งนิดหน่อย โบโลน่าหน่อยนึง แล้วก็ไข่หน่อยนึง และนี่ก็เป็นอันเสร็จกันแล้วนะจ๊ะ มาม่าบอมของเรานะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ปิวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า